ชอบถามนะชอบถามเพื่อนว่าบวชไหมมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละชอบถามกูนะว่าบวชไหมมึงนั่น
บ้าบวช
บวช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 ปีปีละครั้งปีละครั้งของลาบ
กี่โมงถึงกี่โมง
ฮะ
กี่โมงถึงกี่โมง
หกโมงครึ่
หกโมงครึ่งคือ
ง
เริ่มบวช หกโมงเช้าเหรอ
กินกิน หกหกโมงเย็นนั่นหกโมงเย็นกินจะละเริ่มกินเริ่มกินข้าวแล้ว
กิน กินขี้
กินข้าวเลยมันทะเล ยัดอยู่แบบนั้นเลย
อ๋อแล้วเริ่มบวชป่าใดว่าเช้าเหรอ
อีเซหัวรุงเริ่มกินข้าว
ตีสี่ อ๋อกินข้าวตีสี่หัวรุ่งคือตอนเช้า
อีเซหัวรุงอ่า สมาไม่กินแล้วพอดีฮะเขาเขามายั้งแล้ว เลิกกินแล้ว
อ๋อกินได้เฉพาะตีสี่ตอนเช้าแล้วก็พอตีห้าปุ๊บกินไม่
อีซีหัวรุ่งไม่ใช่ดีซีตอนเช้าหัวรุ่งดีซีนั่นน้อง
อ๋อตีสี่ตอนเช้ากับหัวลุงไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกันดีซีกับดีซีดีซีอะไรหัวบนหัวรุ่ง
อ๋อก็บ่ายสี่โมงสี่โมงเช้า
ดีซีหัวรุ่งหัวรุ่ง
เหมือนกันไหมพี่ต้าตีเซว่าลุงกับวัวเช้า
ไม่เหมือนกัน
ฮะ
สีสีหัวรุ่งกับสีบ่ายสีโมงเย็นมันไม่เหมือนกัน
อ๋อไม่เหมือนอ๋อ
นี่ที่สีสีสีหัวรุ่งน้องมัน
อ๋อคือตีสี่หัวรุ่งนั้นคือ
กินข้าวกินเลยกินกินได้ทุกอย่าง
กินข้าวก่อน
พอเขา
พอ มายัง
เสียงละมาจะมาละมากับยุดหมดเวลากิน
ห้าโมงเช้าคือละหมาด ตีห้าว่าลุงอันนะคือเขาละหมาด
ละมาด หัวรุ่งห้าโมงอันว่าห้าโมงหยุดกินแล้วหยุดกินแล้ว
หยุดกินแล้ว หยุดกินจนถึงกี่โมงมากินต่อ
ก็หกโมงหกโมงครึ่งเอาเลย
คือหกโมงเย็น
หกโมงครึ่ง
หกโมงเย็นนั่นแหละนะหกโมงเย็น
อ่าหกโมงเย็นนั่นแหละ
อ๋อ
แกบวชแล้ว แกบวชแล้วไหม ห้าแกแล้วทุกคนในเมื่อแกบวชแล้วไปเลย ไปเอาน้ำสมัยัง สามายัง บวชมาต้องควบคู่กับสมัยัง อ่าบวชควบคู่กับสมัยังไม่ใช่ว่าเท่าที่บวช และหาเวลาไม่ได้กับเราเบื่อกัน แกไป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 เอาน้ำสมัยังไป ไปสมัยังก่อน สมัยังก่อน แกบวชแล้วสมัยังข้าวค่อยแล้วมากิน ค่อยมากิน ไม่ตายก่อน ไปสมัยังก่อนไปไป
Ramadan ya syahr siyam. Selamat datang Ramadan, bulan penuh ampunan. Selamat datang Ramadan. Marhaban ya syahr Ramadan ya syahr siyam. Marhaban ya syahr Ramadan ya syahr siyam. Selamat datang Ramadan, bulan penuh.